สวัสดีครับ คลิปวิดีโอชุดนี้จากบริษัท Business Soft จะขอนำเสนอ การประยุกต์ใช้งานโปรแกรม easyacc Payroll นะฮะใน การยื่นนำส่ง เงินสมทบประกันสังคมผ่านทางออนไลน์ นะฮะ ก็ สำหรับในคลิปชุดนี้เนี่ย เราก็จะ อธิบายขั้นตอนตั้งแต่การสมัครจนกระทั่งการนำข้อมูลจากโปรแกรมเงินเดือน easyacc Payroll เนี่ย ใช้ในการยื่นนำส่ง ท่านใดที่ ใช้โปรแกรมนี้อยู่แล้วก็ สามารถที่จะ สมัครแล้วก็ใช้ยื่นออนไลน์ได้ทันทีหลังจากที่ชมคลิปชุดนี้เสร็จแล้วนะครับ การสมัครใช้ บริการ ยื่นเงินสมทบทางออนไลน์เนี่ยก็เข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมเองที่ www.sso.go.th นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเว็บไซต์ของประกันสังคมแล้วนะฮะก็เลือกไปที่ สถานประกอบการ อันนี้ นะครับ จากนั้นนะฮะก็ คลิกไปที่ขอทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตอันนี้คือจะเป็นขั้นตอนการสมัครนะครับ จากนั้นก็จะเป็นข้อกำหนดข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆให้ทำเครื่องหมายถูกที่ ช่องนายจ้างได้อ่านข้อตกลงและเงื่อนไข นี้เข้าใจโดยละเอียดแล้ว ทำเครื่องหมายถูกไว้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ดำเนินการต่อ ก็จะเป็นการ ให้กรอกรายละเอียดของกิจการ เรียกว่าข้อมูลของผู้สมัครนั่นเองนะฮะว่าที่เป็นเครื่องหมายดอกจันเนี่ยจะต้องใส่ครบถ้วน นะฮะอย่างเช่นคำนำหน้านามชื่อนามสกุล ที่อยู่ต่างๆนะฮะ จังหวัด เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเลขประจำตัวประชาชนนะครับ นะฮะ ถัดมาสิทธิ์ในการทำธุรกรรมในช่องนี้เนี่ยขอแนะนำให้ทำเครื่องหมายถูกไว้ทุกช่องเลย นะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยไม่ว่าพนักงานจะเข้าหรือออก นะครับการนำส่งหรือการชำระเงิน ต่างๆเนี่ยเราสามารถทำผ่าน ทางเว็บไซต์ของประกันสังคมเนี่ยได้ทั้งหมดเลยไม่ต้องเดินทางไป ที่สำนักงานประกันสังคมอีกต่อไปแล้วนะครับ สำหรับ สาขาในการทำธุรกรรมอันนี้ก็ให้เลือกว่าเป็นสำนักงานใหญ่หรือสำนักงานใหญ่และสาขา นะครับ หรือว่าเฉพาะสาขาที่เลือก อันนี้ผมแนะนำให้เลือกเป็นสำนักงานใหญ่และสาขาทั้งหมด ครับ จากนั้นเราก็ใส่รหัส security code ของ ในการสมัครคือยืนยันว่า คนที่ทำรายการเนี่ยได้ทำรายการถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ดำเนินการต่อ นะฮะ พอหลังจากที่คลิกเนี่ย ผู้สมัครเองเนี่ยจะได้รับ user แล้วก็ password นะครับ ผ่านทางอีเมลที่เราแจ้งไว้ตรงนี้ที่ช่องนี้นะครับ อันนี้ก็เพราะแล้วก็ หลังจากนั้นคุณก็ไปเช็คอีเมลของคุณเองว่าทางประกันสังคมได้ ส่ง user password อะไรมาให้คุณบ้าง ครับ ครับในระหว่างที่ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ย นะฮะก่อนจะเป็นการเตรียมข้อมูลจากโปรแกรม เงินเดือนและค่าแรง easyacc Payroll เนี่ย ว่าจะต้อง เตรียมข้อมูลอะไรบ้างก่อนที่แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยไปยื่น ได้ยังไงนะครับ เราก็เริ่มจากการเรียกโปรแกรมเงินเดือน easyacc Payroll ครับ ครับจากนั้นก็เลือกกิจการที่ เราต้องการจะนำส่งข้อมูล นะครับ ครับพอเราเข้ามาใน ส่วนของตัวโปรแกรมแล้ว ครับก็ทำการบันทึกรายการประจำวัน คือเรียกพนักงานขึ้นมาแล้วก็ บันทึกรายการประจำวันลงไปหรือใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือให้โปรแกรมทำการคำนวณรายการอัตโนมัติ นะฮะ ผมเลือกเป็นทุกงวดการจ่าย ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ พนักงานทุกคนก็จะมีโปรแกรมก็จะทำการคำนวณภาษีแล้วก็เงินประกันสังคมให้ เรียบร้อยทั้งหมด นะครับ จากนั้นนะฮะ เราก็ลองมาดูที่ ในโปรแกรมจริงๆก็ได้เตรียม report นะฮะเกี่ยวกับ แบบยื่นประกันสังคมไว้ให้อยู่แล้ว นะฮะอันนี้เราสามารถที่จะถ้าใครที่ ยังไม่ได้สมัครใช้ บริการทางอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถที่จะยื่น แบบโดยใช้ ตัว แบบฟอร์มที่โปรแกรมได้จัดเตรียมไว้ให้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบยื่นที่ถูกต้องตามระเบียบของทางประกันสังคมทุกประการ สามารถใช้ยื่นได้เลย คือจัดพิมพ์แล้วก็ใช้ยื่นนำส่งได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่2นะฮะ จากนั้นถ้าคุณต้องการที่จะนำข้อมูล เพื่อที่จะให้ยื่นนำส่งข้อมูลเงินสมทบของประกันสังคมให้มาที่หัวข้อ Report มาที่จัดทำข้อมูลลงแผ่นดิสเกต ครับกองทุนประกันสังคมสำนักงานประกันสังคม ครับ จากนั้นเราก็ เลือก งวดประจำเดือนปีที่ เราจะ ต้องการที่จะยื่นนำส่งครับ นี่ก็เลือก ครับ แล้วก็คลิกเริ่ม นะฮะ คลิก yes ถ้า เคยมีการยื่นมาก่อนเนี่ย โปรแกรมจะแจ้งเตือนว่ามีข้อมูลเดิมอยู่ต้องการเขียนทับหรือไม่เราก็ตอบ yes ไปได้เลย ครับ ดังนั้นก็เมื่อขึ้นข้อความนี้ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกโอเค ครับ โปรแกรมก็จะกลับมาที่เมนูอันนี้เหมือนเดิม เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราเตรียมข้อมูล ที่จะใช้ยื่นนำส่งเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะย้อนกลับเข้าไปที่ เว็บไซต์ของทางสำนักงานประกันสังคมอีกที ครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของทางประกันสังคมแล้วก็ให้คลิกไปที่ สถานประกอบการเหมือนเดิม นะฮะ ทีนี้เราก็มาคลิกช่องพอเราได้รับ User กับ Password แล้วเนี่ยให้คลิกไปที่ช่องเข้าสู่ระบบ นะฮะก็จะเข้ามาหน้าจอภาพเพื่อที่จะให้ใส่ User กับ Password อันนี้ เมื่อคุณ ให้นำละ User กับ Password ที่ทางสำนักงานประกันสังคมแจ้งมานะฮะใส่ไปที่ช่องนี้ ครับเราก็ใส่ ข้อมูลต่างๆที่ได้รับลงไป นะครับแล้วก็คลิกตกลง จากนั้นก็จะมาที่จอภาพเพื่อที่จะ ยื่นนำส่งข้อมูลนะฮะ เราก็จะมาเข้าที่ช่องนี้ก็คือนำส่งข้อมูลเงินสมทบ นะครับ คลิกเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมี2ช้อยให้เลือกนะครับ ก็คือ ส่งเงินสมทบแบบแยกยื่นกับแบบยื่นรวมสาขานะฮะในกรณีที่ คุณมีกิจการแค่สาขาเดียวก็ให้เลือกเงินสมทบแบบแยกยื่นนะฮะ เสร็จแล้วก็คลิกตกลงครับ เมื่อมาถึงหน้าจอ อันนี้เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ดำเนินการต่อ ครับ ในจอภาพอันนี้ให้เราทำเครื่องหมายไว้ที่ว่าแนบไฟล์ ครับ แล้วก็คลิกไปที่ดำเนินการต่อ ในหน้าจอนี้ก็จะเป็นการ ยื่นนำส่งไฟล์นะครับ ก็ให้เลือกที่ choose file อันนี้ แล้วเราก็คลิกเลือกไฟล์ได้เลยครับ ไฟล์ที่ export ออกมาจะเป็นชื่อไฟล์ ssosent.txt ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิก open ครับ จากนั้นก็คลิกดำเนินการแนบไฟล์ได้เลยนะครับ ครับพอหลังจากผ่านขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการนำส่งข้อมูลไป แต่นี้บังเอิญในส่วนของ บริษัทเองได้มีการยื่นนำส่งไปก่อนแล้วจึงเลยไม่สามารถที่จะ ยื่นซ้ำเป็นรอบที่2ได้นะฮะ แต่ขั้นตอนการทำงานก็จะเป็น ตามที่แจ้งไปนี่เลยนะฮะ ซึ่งจะไม่ได้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากใดๆ ก็สามารถที่จะ ทำศึกษาการทำงานต่างๆตรงนี้ได้เอง ต่อไปเลยนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่า มีข้อสงสัยใดๆก็สามารถที่จะ มา ติดต่อมายังฝ่ายบริการของบริษัทได้นะครับ ทางบริษัทก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษา นะฮะเกี่ยวกับวิธีการใช้งานหรือการทำงานต่างๆตรงนี้ให้กับ ผู้ใช้งานโปรแกรมอยู่แล้ว นะฮะโดยที่ นะฮะ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความสนใจในคลิปวิดีโอชุดนี้ ในครั้งต่อไป ทางบริษัทก็จะ นำเสนอเนื้อหาที่จะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้ที่ใช้งานโปรแกรมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ easyacc ต่างๆเนี่ยให้ท่านสามารถที่จะใช้งานโปรแกรมได้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ